ครับคลิปนี้ก็จะ ไปขอลงกับพี่อาร์มนะครับท่านผู้ชม มาว่ากระโดนพี่น้องไปใส่ตำจักจันพี่น้องนี่นี่งามกำลังงามเลยพี่น้อง มาเก็บผักเสร็จตำจักจันพี่น้อง ดอกบัวนะท่านผู้ชม ไปเบิ่งตอนตำกันเลยครับ ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะตำแมงจักจั่นนะผมไปติดมาเมื่อกี้นี้เองนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาเด็ดปีกแมงจักจั่นแล้วนะ ก่อนอื่นก็ นี่ มะม่วงนะท่านผู้ชมมะม่วงนี่ใส่มะม่วงนะ แล้วก็ผักกระโดนนะนี่ เด็ดใส่นะมันจะบแหลกนะท่านผู้ชม ถ้าห้ามบเด็ดใส่นะ เนี่ย <coughs> ใส่หลายๆเลยนะเพราะว่าผมชอบผักกระโดนนะ พอใส่แล้วก็ตำผักกระโดนก่อนกับ ตำให้มันแหลกแล้วนะครับท่านผู้ชม พอผัก นี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะตำนะ ใส่เกลืออีกนะ น้อยหนึ่ง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับ มาดูหน้าตามันก่อนนะ นี่นะครับท่านผู้ชม หน้าตามันนะ ตำจักจั่นนะ ตอนนี้ก็จะกินตำจักจั่นแล้วนะนี่ ผมก็ได้ตำแล้วนะ นี่ก็คือ มะม่วงน้อยนะครับผู้ชมนี่ก็คือแตงนะครับนี่ก็คือผักกระโดนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ ตำจักจั่นนะท่านผู้ชมนะ นี่ผมชิมให้เบิ่ง ในมือผมก็มีตังนะท่านผู้ชมผมไปกองตังนะวันนี้ ผมไปกองตังมานี่ท่านผู้ชม วันนี้ก็สิมากินตำตอนแรงๆเนาะ กินตำจักจั่นตอนแรงๆ เข้ามาดูผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณครับที่กดให้ผมนะก็ขอบ กินข้าวกินข้าวเย็น พี่น้องกินข้าวเย็นกินข้าวแลงพี่น้อง ฝากกดติดตามให้น้ำในเด้อ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ แตงน้อยพี่น้องแตงน้อย แตงน้อย นี่ตำจักจันพี่น้อง มาหาซื้อจักจันมามัน มาตำสู่พี่พี่น้องเบิ้งพี่น้อง ก็จะเฮ็ดคลิปเฮ็ด คลิปดีๆม่วนๆให้พี่น้องเบิ้งแหละพี่น้อง ม่วงน้อยพี่น้อง แซ่บอีพี่น้องเลย หมกแตงน้อยพี่น้องปลูกเองพี่น้อง กรอบ ตำจักจั่นนะ อืม ผักนี้พี่น้องเลย ตำตำจักจั่นดิบพี่น้อง ผมไปกองตังมามันพี่น้องเลย อาจจะบริถ่ายมาให้เบิ่งนะ เพราะว่ามันกองห่างมากเลย ไปหาไปหาตังนะ เนี่ยตังตัง มันเหนียวมากเลยนะคุณผู้ชมนะอืม อืม ผักอันนี้พี่น้อง อืม แตงน้อยพี่น้อง นี่นะ ผมทำเองนะท่านผู้ชมนะ ไปขั่วก่อนพี่น้อง แล้วก็หาดิ้วมันมาใส่ เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง ก็ขอความกรุณาเมตตาจากพี่จากน้องเนาะ ก็กดติดตามให้แน่เนาะคำเบิ่งแล้วก็ ช่องผมก็อาจจะบ่มีสาระในจังไหน แต่ก็สิพยายามทำคลิปออกมาให้ดีเนาะ เฮ็ดคลิปออกมาให้ดีเนาะ หักกันมาพี่น้องเอ้ยหักกันมาฮอด มาฮอดแล้วก็ ตำเลยพี่น้อง ตำให้เบิ่งเลย พอดี แรงเลย ตะเวนกำลังตกพี่น้องเอ้ย พอดีเขาแรงเลยนะ มันก็อาจจะย้อนแสงนะ เพราะว่าข้างหลังผมมันก็ เป็นต้นมะม่วงนะท่านผู้ชมนะ ต้นมะม่วงนะด้านหลังผม แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บครับเอลิพี่น้อง ตำใส่ผักกระโดนนะ แล้วก็มะม่วงนะท่านผู้ชมนะ แซ่บครับพี่น้องคำยังไงโตๆให้พี่ให้น้องครับเบิ้งเนาะ ครับ ครับอันนี้พี่น้อง แซ่บผักหลาย แต่กล่องตังตังยังติดหนาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย น้ำตังหยอดจะ เจาะพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บมัน เขาแรกมันแซ่บไปเลยพี่น้อง ฝาก <coughs> ฝากกดให้ถึงหนึ่งพันซับเด้อ เนาะ ถ้าถึงหนึ่งพันซับ อาจจะได้ให้เบิ้ง ไลฟ์สดให้เบิ้งเวลาไปติดจักจันนะ แซ่บครับพี่น้องแซ่บแห้งหรือ แซ่บหลาย อืมแตง นี่ก็คือมะม่วงนะ ไว้ยันเจ็บท้องพี่น้องกินหลาย นำเด้อครับ ตำใส่มะม่วงอ่อนพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแห้งอีเล่นี่ แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่ก็ผักครับแซ่บแห้งเลย ตำจักจันพี่น้อง หมกแตง น้องเอ้ยแซ่บไปดิ ก็อย่าลืมกด กดติดตามให้เริ่มช่องแม็กนิรนามท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวน้องน้องน้อง จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะ